เฮ้เฮ้สวัสดีค่ะ ความสุขบ้านป่าไม่ได้หายไปไหนนะคะ เพียงแต่ว่าเหมียวอยากจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอคลิป ประเทศสวีเดนที่เหมียวอาศัยอยู่นี้ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันนะคะ และที่นี่ก็จะมีชาวต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมต่างความเชื่อแล้วก็อาศัยกันอยู่ที่นี่มากมาย ซึ่งมีทั้งแบบถาวรและชั่วคราว ซึ่งรวมไปถึงตัวดิฉันเองด้วย ดังนั้นการที่เรามีผู้คนติดตามมันก็ทำให้มีคนรู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตาเรามากขึ้น ซึ่งก็ถือเป็นข้อดีนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีภัยแฝงด้านมืดมาพร้อมกัน เหมียวก็เลยตัดสินใจลบคลิปเก่าทั้งหมดนะคะ แล้วก็ทำคลิปออกมาใหม่เพื่อ save ตัวเองแล้วก็ครอบครัวค่ะ และนี่ก็เป็นคลิปแรกที่เหมียวลงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเหมียวได้รับข่าวดีตั้งแต่วันแรกนะคะ แล้วก็คนในครอบครัวก็มาร่วมแสดงความยินดีกัน รวมไปถึงพี่หมีก็ยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่ เราก็เลยหาโอกาสมาทานข้าวนอกบ้านกันค่ะ และอะไรก็ตามที่เหมียวทำแล้วมีความสุข พี่หมีเขาก็จะสนับสนุน และเขาก็มีความสุขกับเราไปด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้พี่หมีก็ให้เหมียวเป็นคนเลือกร้านอาหารเองอีกแล้ว แล้วเหมียวก็เป็นคนที่ชอบกินกุ้งนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยมาที่ร้านเดิมอีกแล้วค่ะ Asian Wok นะคะ ที่นี่เขามีทั้งเนื้อหมูไก่วัวแล้วก็ทะเลก็มาด้วยนะคะ รวมไปและยังมีแกงกะทิหน่อไม้
ถึง
ปลาผัดเปรี้ยวหวาน ปอเปี๊ยะทอด ไก่ชุบแป้งทอด ของหวานก็จะเป็นไอศครีมแล้วก็พายนะคะ เครื่องดื่มเขาก็จะคิดรวมให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าหรือว่าจะเป็นน้ำอัดลม อยู่ในราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า โครนค่ะ ซึ่งเมนูเหล่านี้ที่เหมียวพูดถึงจะเป็นช่วงเย็นเท่านั้นนะคะ ที่เหมียวมาทาน แต่ถ้ามาทานช่วงกลางวันก็จะมีเมนูอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รวมไปถึงซูชิด้วย ซึ่งเหมียวเคยถ่ายไว้ในคลิปเก่าๆนะคะ แต่ว่าเหมียวลบไปแล้ว ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแวะรับชมคลิปกันนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีและมีความสุขค่ะ หลังจากที่เราทานกันจนอิ่มหนำสำราญเรียบร้อยแล้ว เราก็ขับรถกลับบ้านกันค่ะ ระหว่างทางเห็นบรรยากาศมันก็มืดตึ๊ดตื้อเลย ยังไงขอตัวไปก่อนนะคะ นอนหลับฝันดี บ๊ายบาย เฮ้ยโด สวัสดีค่ะ